สวัสดีครับมาพบกับเซวอนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู Isuzu D-Max ปี สองพันหก Highlander ครับอันนี้จะเป็นเครื่อง สองพันห้า นะฮะ จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา จะเป็นรถคันนี้จะเป็นรถมือสองขายตามสภาพนะครับ สีเดิมแน่นอนอาจจะมีริ้วรอยตามสภาพครับ ว่าคันนี้ขายเป็นมือสองนะครับเงินสด นี่จะได้ล้อทีด้วยนะครับ พาไปดูรอบคันนะฮะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ไม่มีไฟไหม้แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมด้วย อันนี้ผมรับประกันให้เลย ส่วนภายในจะพาไปดูกันเป็นภายในเดิมนะครับ นี่จะเป็นเบาะผ้านะฮะ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วแปลงให้แล้วนะครับแต่ใช้ได้ปกติ มีวิทยุให้ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะฮะนี่ ถือว่าคอนโซลสวยเลย ไม่มีแตก เป็นสีครีมนะครับแอร์ใช้ได้ปกติ นี่ แอร์ใช้ได้เย็นมากนี่ ส่วนแคปด้านหลังนะฮะ จะเป็นแคปเดิม อาจจะมีริ้วรอยนะครับ เพราะว่าคันนี้ขายเป็นมือสองนะครับ ภายในถือว่าไม่โทรมเลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับแห้งๆไม่มีชนหนัก คานยังเป็นคานเดิมนะฮะ นี่เครื่องเดิม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ เครื่องเดินเงียบๆนิ่งๆ แห้งๆครับอันนี้ เครื่องเดิม ไม่ผ่านการ modify ไม่ผ่านการปรุงมาเลยนะฮะ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักแชทเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ